มองให้ซึ้งสูดอากาศสายลมดีๆ
หลังบ้านอ้ายเอิ้ลครับวันนี้ ทำเลสวยไหมล่ะครับผม แต่ก่อนเป็นฟาร์มผัก มาครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเฮ็ดหม่าล่า พิเศษ หนังครับผม นี่ครับ หนังชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ซุปเป็นซุปไก่ แล้วก็เห็ด หอม แล้วก็หน่อไม้ครับผมสิเอาสไตล์ให้คือจีนที่สุดเลยครับผม หม่าล่าหัวกัวครับผมแบบนี้ครับ พวกซอสมัน เดี๋ยวจะเพิ่มความรุนแรงเป็นแบบนี้พร้อมครับผม ใส่ปิ้งย่าง
ถุงเนี่ย
หอมๆด้วย แล้วก็มีพริกคือจีนใส่พร้อมพริกใหญ่ๆจั่งซี้แล้วก็มีพริกแห้งพร้อมครับผม ใส่พริกแห้งโรยหน้า
น้ำไหม น้ำ
ผักเยอะแยะ ลืมตัวนี้นี่ครับน้ำซุปสิออกเป็นญี่ปุ่นจักหน่อยครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำซุปใส่แบบ สาหร่ายพร้อม รับรองเด็ดผักกาดขาวครับผม แล้วก็มีของหวานด้วย
ขยับออกมาเนี่ยยับบ่ได้
นี่ครับเนื้อย่าง โอ้บ่จัดได้โดนอ้ายบ่มาก็บ่
เนี่ย
ยกมาเลยตัวนี้
เฮ็ดอย่าง
สุดยอดไฟก็พอดีเลย
บ้านนี้แต่หลายมื้อแล้ว
ดักแด้แล้วก็มีกุ้งอยู่ครับ แต่กุ้งนี่นับตัวได้อยู่ แต่แซ่บตัวใหญ่อยู่ครับผม ใส่หม่าล่าสูตรจีนแท้ลงไปแล้วครับผม รับรองรุนแรงเหมือนพี่วิสันเอามาฝากเลยครับ สั่งเอาครับ แต่บ่ใส่เยอะย้านน้องกินนำบ่ได้ เดี๋ยวสิตุ๋นก่อนครับผมให้ไก่บ้านกับ เห็ดหอมมันเปื่อยๆก่อน แล้วก็หนังควายเด้อครับนี่
ตะเกียบบ่ดีเลยมือคนมือสั่นนั่น
นี่แฮ่งเปื่อยครับใส่น้ำแข็งตุ๋นนี่ ส่ำต้มเป็ดต้มไก่อยากให้เปื่อยเร็วนี่ใส่น้ำแข็งเลย เอาไปแซ่บกัน อันบ่สุกแล้วแซ่บอ้ายว่า
อย่าว่า
<laughs> บ่อันติดมันกับบ่มันพร้อม มีเนื้อพร้อม แต่น้ำจิ้มฝายาแซ่บอีหลีครับผม แต่ร้านน้องต้นกล้าซั้นดอก เนื้อย่าง บุฟเฟ่ต์แล้วก็เบียร์วุ้นครับผม รับรองบ่ผิดหวังครับ มาหนองใหญ่ สดสะอาดแซ่บมาก แซ่บเลยครับผม
ลองปรุงหม่าล่าหน่อย
แซ่บมากเลย
จ้ำหน่อยๆครับเข้มหม่าล่าบ้านเรา
ต้องมีซอสมีน้ำตาลใส่เนาะก็จังแซ่บว่ะ
<laughs>
แบบ
แรงอีหลีวะ
เฮ็ดหม่าล่าเลยนะ
<coughs> แซ่บคันพุกมาลาแบบเอิ้นนี่ เอ้า
จานร้อนๆเลย
นี่ล่ะต้องให้
คือบ่แบ่งนำเมนูไปเฮ็ดหม่าล่าเฮ็ดหม่าล่ากินจักมื้อเราหาซื้อเฮ็ดซื้อมัน
เข้มมือเก่า
<laughs> บ่ต้องแบ่งดอก เอาไว้เฮ็ดกินโลด แซ่บมากครับผมรายการ นี่เนื้อเสิร์ฟเราบรรยากาศดีๆครับ รอครับ รอตุ๋นอันนี้
อยากพวกว่าก
มา เขามีดักแด้มาครับผม รับรองมันๆ เป็นเนื้อย่างเลยแหละ
แล้วแต่สิเฮ็ดไป
เว้ย
จะได้มื้อนี้
สุดยอดนี่ละแซ่บ กับอันรสดีก็มีเดี๋ยวค่อยรสดีอีกหน่อยก็ได้ แต่เนื้อย่างแซ่บอีหลีครับผมสุดยอด <laughs> ใหญ่เกิน
หลายๆเกิน
ทีเด็ด พอดีเนื้อย่างน้องเขาเหลือใส่เนื้อย่างลงไปนำคือโคลง
มันสิบ่เค็ม
พอดีเค็มจั่งใด เดี๋ยวสิเป็น เด้าลิ้นแหล้วเคยเด้าลิ้นบ่
ซุปหน่อไม้
ก็เติมอีกหน่อยเติมเป็นผงหน่อยเอา
เตรียมตา
รับรองหอมครับผม
เธอมากับผัว
เดี๋ยวเอารส ญี่ปุ่นนำจักหน่อย ใส่สาหร่ายจักหน่อยครับผมนี่ที่เป็นซุปมิโซะ
โอ้เสียน็อต เอามา
ผู้ใดล่ะ โอ้ไม่ได้เจอกันนานน้องน็อตครับผม ไทยทูบมาเข้ามานั่ง กำลังแล้วพอดีเลย
นี่ได้สากดีแท้
งามบ่ สุด
บ่มีหลวงยิ่งกูนี่
มีหรอก
ครับน้องทักมาเล่นน้ำแล้วครับ
ครับผมบัดดีครับผม
หน้าตาดี ยกขึ้นมาอย่างแน่นอน
มึงยกขึ้นมาอีหยัง
ครับที่นี่บรรยากาศกำลังดี
ไอ้เพิ่นบังคับครับ
ไอ้หนุ่มร้านมันก็มาครับวันนี้สุดยอดบรรยากาศ
ปรุงเลยได้ป่ะเช้าไทยหรอ
บรรยากาศโคตรดี
จังมา
ครับกำลังใส่น้องทักไปซื้อเหล้าเอาเงินให้ 200เดี๋ยวมึงสิได้หยังมาบ่ครับ
ครับผมกะ เจอกันในช่องแรกอินดี้ครับผม
<laughs> หายเลยบ่
กินหมดประมาณ4หน่วยครับ
เกิน
เว้ย
โคตรฮอต
จิ้มหน่อยนึง
บ่มีง่ายสู้ได้
ว่าแต่มันได้อยู่มันต้มด่วน
มันไม่ได้เผ็ดเลย
บ่เผ็ดพริกตามรสชาติความหอมนี่ยังเหมือนเดิม
พี่เอิ้นปลูกเองครับอยู่นี่
เนี่ย ตัวนี้คือมัน
เดี๋ยวสิมีที่เด็ดลงครับผมตอนนี้ <laughs> เนี่ยทั้งละเปื่อยอยู่แต่เอิ้นร้องแล้วครับหนึ่งตีนทางนั้น
พริกหมดแล้วมันต้มด่วนล่ะ
เป็นไงครับ
แซ่บ
ลวกผัก
แซ่บคือเขา
ตำรวจครับ
เพื่อนแล้วลวกผัก
ครับแกงหน่อไม้วะ แต่ว่าหนังเป็นไงครับเดี๋ยวรอหนังครับที่นี่มา
เอาหน่อย
เดี๋ยวขออีกเปื่อยอีกหน่อย
ว่องไวอะ แม่เขาทั้งเขาบ่ได้จ้างบ่
มาเพิ่มความรุนแรงนิดนึงครับผม อาจจะเข้มแล้ว
เพิ่มความเข้มเนี่ย
กูไปคราวเดียวมึงเฮ็ดกำแพงตันไว้บ่ติ
<laughs> โอ้
อืม
เด็กเดือนเราเด็กเดือนของแท้ครับผม
สุกนะ เอาไปดูว่ากัน
นั่น
รอบนี้ทัด จัดให้น้องทักครับรอบนี้
หลายคนกว่านี้มันบ่ได้นั่งเลยตัว
จากแกงน้ำไม่เป็นต้มมะม่า
แน่นอนแน่นอน
มันพอสี่คนนะพูดอยู่ ฮะ
เอาเรียงๆทำมันจักหน่อย
บ่เอาที่เดียวรวดเป็นยังไง
ถ้ามันสุกอยู่
เนี่ย
เอาเลย
นะครับ
โอ้
โอ้ยโดนเติบด้วยครับมันห่อน
บ่ได้ซิมฝีมือกันโดนเด้นี่
ไอ้น็อตทำน้ำกระจายเลยว่ะตับตับตับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้
โอ้โฮบักทวน
เออโอ้โห
โห
ขนาดผมมีน้ำผมน้ำทาครับผมแต่ที่จริง
มันก็เสิร์ฟจักแก้วแหน่ ให้อ้ายนี่
เป็นเอฟเฟกต์
เห็นไหมว่า
มามา
ตายอยู่แล้ว
โอ้ย
ให้นุกเกอร์ก่อนนี่หลายอุบาทเว้ย
เอานั่นผมบอกเดียวไหม
ซ้ำเฮ็ดมาขาคนหิวข้าวตัวนี้
กูหนึ่งเลี้ยงใส่ตอนไหนแล้ว
เป่าก่อนเป่าก่อน มาครับบรรยากาศ
บอกกันได้
โอ้
มาเดี๋ยว
นี่
กินแล้วเยี่ยมว่า
โอ้มันก็ หันผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงนะครับผมก็ จะให้เบี้ยกินก่อนครับผมกันนี่แหละครับ
เอา
ผมก็เป็นแบบไปบ่เก็ดครับ
ซิมให้เบิ่งเอา เร็วๆเร็ว
แซ่บครับผม ตีบ่ได้ครับจังหวะนี้
<laughs>
เพราะว่า บ่รับรถครับผมหิวข้าวอย่างรุนแรงครับ
เปิดเสื้อขึ้นเบิ่งได้บ่นั่นมีแอวมีหยังบ่น่ะอย่าว่าได้มีแต่กระดูก
บ่เสียงจะทำก็ โอ้โหน้ำกินข้าวนะ
<laughs> เอาเบิ่งกันน่ะเบิ่งกันน่ะเอาเสียขึ้นเบิ่งกันน่ะ
กินให้มันอิ่มกว่านี้อยู่ๆเปิดเกียร์กันเฉยเลยเนี่ย
<laughs> โอ้เนี่ย
หยังวะ
เดียบเกิน
กำลังกินข้าวอยู่เอามาดึงเกียร์ขึ้นเบิ่งอะ
เอาหยอกน้องครับผมนานๆเจอกัน น้องน็อตแซ่บบ่ครับ
เล่นมุกเล่นหยังโอ้
แซ่บยอดเลยครับน้องน็อตนี่ฮักเสมอไอ้เอิ้นยัง
โอ้ย
ไหยิ่งใหญ่เลยอันนี้สร้างกำลัง เขาเอิ้นหยังนี่สวนเนาะ
นั่นบ่ยังไม่ขามเลยเด้
ส่วนบ้านไม้ไผ่ครับผม
สวนบ้านไม้ไผ่นะครับผมใครอยากมาเยือนแบบนั่งกินเหล้าได้ครับผม
ไอ้ถามตัวยังตัวอะไร
มาสิเจอทุกคนเลยครับผมยูทูบเบอร์
ครับ นี่แหละครับทุกอย่างเป็นการแสดง
มาโดยใส่นี่สู้กินมักน้อยนี่
ผมบอกใจเครียดที่เสียเนี่ยอย่างว่าจะเก่ากับว่าเฮ็ดเนี่ย
น็อต เคลียร์ๆโชว์นะทีละตัว มาครับ
ว่าโอ้ตายตาย
ทีเด็ดเขามีจุ่งสุดท้ายครับผม
กุ้งกุ้ง
เอาจุ่งกุ้งครับผม
จุ่งเลย
กำลังกินรวบรวบ
นี่นะครับผมพอได้ซิมแบบบรรยากาศได้ซื้อครับเพิ่มแบบ
เป็นคำที่บอกเลย
ทะเลทะเลนิดนึง แต่เบิ่งแต่ไกลได้หยังอะครบอีหลีครับผมแบบสายมั่วทั้งนั้นเลยนะครับผม
ตักน้ำมาแม่กินหมดแล้วก็ได้
<laughs>
นับจอบบ่ทันเพิ่น เออแม่นเออครับแม่น
นุกเปิดเลยครับ หวานจ่วยแล้วทีนี้ที่เด็ด
เนาะอ้าย นั่น
เขาก็มาลาเลยล่ะนี่
เนาะอ้าย ผู้บ่ลึงเนี่ยครับอ้าย
โคตรนุ่มเอาครับจัดเลยน็อต
ครับอ้ายจังยาน
ไหนทักก่อน โม่ดูเว้ยพวกนี้เอาซิมให้เบิ่งกันนี่
บอกว่าเขาเกี่ยว
งานของเพิ่นนั่นแหละ
จั่งนุ่มดีคันมีเส้น
แซ่บอยู่นี่ครับไอ้นี่ก็ แซ่บกว่างูเลยว่ะ
<laughs>
ปลาทู
เอาน็อตจัดไปครับผม เอิ้นตัวนี้เดี๋ยวให้เอิ้นก่อน จัดเลยนี่
ฮ้อนเอาระเบิดยื
เอา ไว้นี่ก่อน
บ่ไกลไหวจิ
ลองแบบของแปลกเยอะได้เอิ้นนี่ทั้งตีนทั้งหยังเลยกินนุกเกอร์เบิ้ลสองเอาเปรียบหมู่แล้วนี่
ไม่บ่
โอ้เหลืออยู่เหลืออยู่
ไปคีบไปเฮีย
เออฮ้อน
อันนี้เป็นเสียบบ่ลิงไว้เนาะ
เอา ตอนใหญ่ให้น็อตเลย ชนครับชนก่อนนุกเกอร์ แป้งไม่ว่ากันนะอย่าว่าได้ลงท้องล่ะ โอ้โห โอเค ขลุกมาลาจักหน่อยก็โอเคแล้วครับผมนี่
เสี่ยวพี่เลยหายไปได้เสี่ยวพี่
เดี๋ยวเสียตัว
มันลิงไว้อยู่
แต่บ่ใส่ตั้งแต่เริ่มต้นบ่ได้ออกคลิป
ยังเมาอย่ามาแต่ของดีดูดีอันนี้เสียบมันอย่างนี้
นุ่มดีครับผม แซ่บเลยหวาน ใช่ผมบ่ผิดหวังครับผมเดี๋ยว มีทีเด็ดอยู่เดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับตอนนี้อยากให้มันเปื่อยซื่อ
นี่ที่เด็ด
อย่าว่าได้เบิดล่ะ
นี่ที่เด็ดที่เด็
<laughs> โอ้เหลืออยู่เหลืออยู่
ข้าวหวานตัว
นี่
เอา
เกือบบ่เจอครับผม
มันเรียกข้าวหามาเมา
นี่ที่เด็ด
เป็นไงน็อต <laughs>
นี่ที่เด็ด บอกเลย
จน เดี๋ยวลองครับ
ไม่มาจนด้วย
มาเมามาเบิดในเท้าหาวะ จากยุ่นในเสียบดิ
กึดกึดครับผมสุดยอดนัวมาก
อีมาดูดหัวไก่จูบจูบอยู่เนี่ย
ห่วยดังนี่บ่เหลือแล้วนี่
ว่า บ่ได้ลักไม้ตะเกียบแล้วว่าเมียบ่ได้กินน้ำหมูนะ
โอ้ยเดี๋ยวไปกวนที่มือกู
ของกูก็เฮีย
ได้ยินเสียงแองแองกัน ใส่เสียงมา